สวัสดีครับพี่น้องคร
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้ขาดโทษละพวก
ับทีมงานกำลังไล่สดอยู่
นี้ยังไงเราเนี่ยนี่
นี่พี่น้อง
เขาก็ตอนไหนเอดีพระเอกมาแต่ใส่แบบ
เมื่อนั้นเมื่อ เมื่อเปิดวง เมื่อเปิดวงพี่น้องเพิ่นถามมาว่า อันผู้ผู้ที่ร้องเพลงของแท้
อ่า
เออผู้ใดเนาะมาใหม่บ่หรือจังไดเอารายงานตัวเนี่ย
ครับ สวัสดีครับ ทอฟฟี่ครับทอฟฟี่เพชรลำเพิ่นครับ
ท็อปฟี่เพชรลำเพิ่นครับ
นาที่
ตะกี้ก็เคยอยู่นำกันล่ะ
นี่นะ แม่นครับ
อืมจัดร้อยกาดตะกี้ไปร้องเพลงน้ำผับน้ำบากัน
นักร้องต้องนักตลก
สมัยตะกี้เนาะ
ครับ
สวนอาหารเฮาเนาะ
แม่นครับ
แต่อยู่แถวพระรามสาม
พ่อพ่อไปกันว่า
อ่า
ปิ่นเก้าอยู่แถวนั้นไปพอกันหลายหม่องอยู่แม่นบ่
คือเศร้าเก้าหนึ่ง ตังยี่สิบบาท
แม่นครับเจอกันหลาย
พระเอกท็อป
เศร้าจ้า
หม่องครับ
พี่น้องพระเอกท็อปมืออื่นเพิ่นสิขึ้นนำเด้
ราคาผู้ความที่นี่
ฝากเนี่ยฝากตัวเลยด้วยครับ
จ้า มืออื่นเพิ่นสิขึ้นนำเพชร
ทั้งเต้นทั้งร้องล่ะครับ
นั่นล่ะครับตั้งแต่ทั้งรอง
ได้เบิดล่ะครับ
มืออื่นเพิ่นสิขึ้นนำเพชรซาอุปาซิวอยู่พี่น้องนะครับเดี๋ยวฝากกำลังใจเพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อพระเอกท็อปนี่ละพี่น้องถามมาเมื่อไล่สดผู้ใดคือร้องดีแท้ผู้ใดคือบาดคือเขาท่าแท้
โอ้ย
พระเอกท็อปนี่ล่ะครับพี่น้องครับ
เข้าหายอดีห้าห้า
สมัยตะกี้ก็อยู่สาวน้อยนำกัน
เอา
นะครับพี่น้องอาจสิบ่เคยเห็นเพราะว่าเพิ่นสิเป็นเพิ่นสิเป็นแบบว่าเป็นแดนเซอร์เป็นหยังสิเนาะแล้วก็เฮาบ่ค่อยได้
ผมบ่ค่อยออกสื่อปานใดครับ
บ่ค่อยได้ออกสื่อบ่ได้ค่อยได้เจาะปานใดมื้อนี้เจาะให้พี่น้องเบิ่งอืม
ผู้น่ารักจะ
เป็นคลิปแรกครับฝากเนี่ยฝากตัวนำด้วยครับ
ครับผม ตะกี้
อยู่กับเพชรซาอุดีแหละครับมือเปิดวง
แม่นครับ แม่นเปิดวง
แค่
นะครับ ก็ทำหน้าที่ในเพชรลำเพลินก็คือเต้นด้วยร้องด้วย
อ่า
นะครับ
ครบเครื่องเลยวันตัว
อ่ามื้อนี้ก็เลยมาเจาะให้พี่น้องเบิ่ง
เฮ็ดได้เบิดครับ
อืม
เฮ็ดได้เบิด
เฮ็ดได้เบิด
เห็นในเห็นนางในกระโดด
ผู้ใดใส่เฮ็ดหยังเฮ็ดเบิดครับ
นางในกระโดดจบอยู่ของขึ้นสู่เบิ่งเนี่ยแต่
โอ้ย
อ่า
ยังเราก็บ่ได้จักเที่ย
โอ้ยอันนั้นก็เฮ็ดบ่ได้แล้วเนาะ
อ่าเฮ็ดได้เบิดซุแนว
อ่า
ยกเว้นหยัง
เออ เออยกเว้นอย่างเดียว
แบกรถบัส
ยืมเงินบ่ได้อืมห้าม
เตี๋ยว
ว่าหยังข่อยก็บ่มีคือกัน
ยืมเงิน อ่านั่นล่ะประมาณนั้นเออพระเอกท็อปครับฝากเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมปีนี้ก็มาสังกัดหมอลำเพชรลำเพลิน
นะครับ โอ้ยเว้าสวนกันปานแม่ข้าวตลาดสดแท้
นะครับผม เอออันนี้กำลังไล่กำลังไล่สด
อันนี้เพิ่นถ่ายคลิปอยู่ครับเออ
อืม ขออนุญาตถ่ายคลิปไปนำไล่สดไปพร้อม
ครับถ่ายคลิปไปนำสอบถามกันไปพร้อมนะครับ พี่น้อง
พี่น้องเพิ่นถามมาหลาย
เออกีฬาพระเอกท็อป
เมื่ออัน เออ
อ่าท็อปยัง
โอ้ยอย่าว่าพระเอกเถอะ
เออ
อ่า
คันพระเอกเฒ่าบ่นี่ก็บ่เป็นตาเบิ่งบ่ได้ดิ
บ่ได้ในปีหน้าใส่สุดเพชรด้วยนี่
เออนั่นแหละเอาปีนี้มาใส่ที่หละเห็นมากันเลย
ใส่บ่
ใส่บ่ได้ใส่บ่ได้จักสุด
อ่า
ที่
ใส่บ่ได้จักสุดเลย
ปีหน้าตัดสุดเลยมาแข่งกับบักโตเลย
เออ
เอ้ยสู้พระเอกโตบ่ได้เด้ครับนี่
เสียเป็นพระเอกเพชร เสียเป็นพระเอกเพชรซาอุบราซิล
ปีหน้า ปีนี้เป็นนักร้องไปก่อนปีหน้าจักเป็นนัก
อืม
อ่ะ
ล่ำ
อ่า
ลองมึงครับค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออ นะครับค่อยๆไปเรื่อยนะครับ
เสียเป็นพระเอกอันเพชรซาอุบราซิลอืม
หอบฟัน
อยู่กับอันหัวหน้าออก
อ่า
หอบฟันขามหวยเห็นบ่นี่
ฮะ
ฮะ
หอบฟันขามหวย
บ่
ฮะ
เอาฟันขามข้องไหม
เอาหอบฟันขามของของเขา
ขามข้อง
เอออันนี้หอบฟันขามหวยแม่หวย
สมองได้ได้ ให้บอกให้เลิกไปหนาได้พี่น้อง
โอ้ยปันทาง
อันนี้หอบฟันขามข้องไหม
เอออันนี้เพิ่นมาจากอำเภอจังหาร
เออ แม่นจังหันลอยเอ็ด
นะครับบ้านน้ำท่วมเพราะว่าน้ำซี่ขึ้นไว้
อืม
แม่นครับแม่นแม่น
อืม
แถวจังหารท่วมเด้ทางบ้านไอ้ปิงอ่ะบ้านน้องต่อ
อ่าโอ้บ้านนี้
เขาอยู่บ้านไหนนี่
บ้านอยู่แถวย่างไงดินดำเนี่ยครับ
อ๋อยังไงดินดำ
อืมย่างใหญ่ดินดำ
อันนี้ไม่ได้จางหัน
ของเขาไปรับปีกายตัวนี้
อืม
ฮะ
อันนี้มิอันอันนี้อันนี้ไม่ได้จางหยัง
มันไม่จะจังหันจังหันเออจังหันเจ้า
เออจังหันใส่ละปินโต
เออ
คือบ่มีปินโต
อยู่อยู่กลางอยู่จังไรจังไร
จังไรเออ
เอาไล่สดนะพี่น้องเบิ่งน้ำ
ฝากน้ำแน่พี่น้องนะครับพระเอกท็อปฟี่นะครับสีจังหารนะครับ
ครับผม เออ
อำเภอจังหารนะครับ
สีจังหัน ทอฟฟี่สีจังหัน
งานสีจังหาร
โอ้
เพิ่นมา
เกือบเป็นหอดอุบลเนาะนี่
ทางการกับเพชรลำเพิ่นเป็นฤดูกาลแรกนะครับเจ้าของอ่าผู้ร้องเพลงกันของแท้ของแท้นั่นล่ะนะครับ
เออ เออ แมน
พี่น้องนี่ละเพิ่นก็เคยเป็นนักร้องมาก่อนเนาะแม่นบ่นักร้องไง
แมน
หลายปีแล้วครับหลายปีแล้ว
ตะกี้ครับ
อ๋อ
หลายปีไปหารอตั้งแต่สมัยช่วงจัดลอยไปปุ่นละไป
หลายปี
อ๋อ
อัน
โอ้ตั้งแต่น้อยๆเด้
ไปหาร้องน้ำร้านเราร้าน
เออ
แม่นบ่
หยังสิบ่
แมนเป็นอันบ่อันเป็นอันสวนอาหารไหมแค้นสยามมีหยังจังซี่นะตะกี้อยู่กรุงเทพกรุงไทยนะ
อืม อ๋อ บัดนี้มาอยู่อันน้ำสาวน้อยน้ำพยาบาลกับแม่พ่อนี่ตั้งแต่พ่อสอใดแต่ปีใด
มาอยู่น้ำสาวหน่อยเพิ่นมาเป็นแดนเซอร์
ตั้งแต่ปีหาน่าจะเป็นหา
อืม
หาสี่บ่หาสี่หาห้า
ปีห้าสี่ปีน้ำท่วมบ่
ช่วงช่วงน้ำท่วมช่วงนั้นอาจารย์ลอยอยู่ตะวันแดงเลยบ่พอกัน
อ๋อ
อืม
คันอยู่อยู่
สวนกัน
มา
กรุงเทพนี่มันมันมันสิสลับกันไปสลับกันมาแหม
แม่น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 
อ๋อ
พวกไอ้หลอยคันเปิดวงจั่งซี้ก็
แม่นเฮาเฮา
ว่ากันมา
ก็ก็มาจั่งซี้
สิเข้ามา อ่า
อ๋อยามก็ไปหาร้องเพลง
คือตะกี้น่ะ สมัยตะกี้เว้าเว้าความหลังแต่อยู่สาวน้อยอาจารย์ลอยสิไปกับบอสโจ
อ๋อ
อ่ายามมีงานยามมีงานก็กลับขึ้นมาวงยามบ่มีงานก็ไปร้องจังซี่นะประมาณตะกี้นะเออประมาณนี้ก็เลยสวนกันไปสวนกันมาอยู่นี่ล่ะ
แม่นครับแม่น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  ก็สิเป็นประมาณนั้นครับ
ชวนกันไปชวนกันมา
สรุปแล้วก็เป็นทำงานเดียวกัน
ครับ
จนมื้อนี้ได้มาอยู่นำกันเพชรลำเพลินเนาะเอาฝากพระเอกท็อปครับพี่น้อง
มาหากันนี่คือเขา
พระเอกท็อปฟี่อ่าสีจังหันเออเอาตั้งให้แล้ว
ครับผม
เอาไปยังทางไลฟ์สดเนาะพี่น้องมีสนับสนุนเพิ่มเติมมาบ่เนาะนี่เนาะนี่ครับพี่น้องกำลังไลฟ์สดอยู่ครับ
อย่าว่าหอมหอบฝันต่อมันเป็นจังไดบุ
เออ
เออเอาเป็นว่า
เอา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 คุยกันต่อคุยกันต่อ
อ่า
สวัสดีคุณน้าไมพลนะครับสวัสดีครับคุณนานะครับ
อ่า นี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในสำนักงานเฮาก็สิเป็นสีเงียบเหงาแน่เพราะว่าทีมงานก็กลับบ้านกลับซองนะครับพี่น้องทางพวกนักดนตรีก็กำลังตรึมตึมตับอยู่พุ่นนะครับทีมนักดนตรีเฮานะครับว่าเฮ็ดหยังกันเนาะทางนั้นเนาะมีบัดนี่สิบวชไผเนี่ยสิบวชบ่โอ้ยให้เบิ่งนำหน่อยสิบวชบ่เฮ็ดจังไดนี่ปาดเปลี่ยนสีผมใหม่อ่ะ
เสริมสวยค่ะ อันนี้เป็นแม่
อ๋อปาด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 สร้างเสริมสวย
ได้ค่ะ
โอ้สร้างเสริมสวยเปลี่ยนสีผมเอาเฮ็ดให้จานลอยแน่ปังเนี่ย
ได้เลยค่ะคิดราคาพิเศษเลยค่ะ
เอาหัวสีชมพูไหม
เฮ็ดได้อยู่บ่ล่ะพ่อ
ได้ไหม
เฮ็ดได้อยู่บ่พ่อ
เจ้าหัวสีชมพูไหม
พ่อจะทำได้อยู่เหรอ
มันมีสีชมพูมีอยู่
ไม่ผมพ่อทำได้อยู่เหรอ
ฮะเดี๋ยวสิจงผมไว้แล้วจะไว้ผมยาวให้มันถึงก้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยย้อมโอ้เปลี่ยนลูกใหม่เปลี่ยนลูกใหม่น้องอายเปลี่ยนลูกใหม่เออปาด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 แน่นอนแน่นอนหัวแดงแล้วบัด
คือบ่คะ
สิเป็นฝรั่งแล้วอ่าหัวแดงเนี่ยเป็นฝรั่งแล้วเด้บัดเนี่ยเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแล้วจังเบิ่งพี่น้องได้สิขึ้นเวทีมื้ออื่นขึ้นน้ำหมู่บ่นี่ทำไมไม่เอารูปไปให้พี่เล็กต้าลงโปสเตอร์พี่เล็กต้าแจ้งลงกลุ่มอยู่ทำไมไม่ส่งรูปให้พี่เล็กต้าไปลงโปสเตอร์เพชรซาอุบราซิลพวกนี้น่ะส่งให้พี่เล็กต้าอะไรยังทันอยู่เออส่งรูปสวยๆให้พี่เล็กต้า เพื่อให้พี่ลักต้าเอารูปไปลงโปสเตอร์กับเพื่อน น้องเพลงว่าไงติดต่อได้ไหมน้องเพลง
เพลงเอ่อกลับบ้านค่ะ
ติดต่อได้ ติดต่อได้ไหมถามน้องได้ไหมมาได้ไหม เอฟ ซี เพิ่นถามหาเยอะ
เพลงไม่มาค่ะ เพราะว่าเพลงมีอัดเพลง
อ๋อโอเคถ้างั้นก็คือน้องมีธุระอัดเพลงเนาะโอเคน้องเพลงไม่ได้มาถ้างั้นก็จะได้บอก
พ่อนางทำ
เอฟ ซี ถูกพันพันคลิปนี้นะครับน้องเพลงบ่ได้มานะพี่น้องเด้อมืออื่นเพิ่นข้าไปอัดเพลงอยู่ว่าสั่นโอเครับทราบรับทราบถ้างั้นเราก็ส่งรูปให้พี่ลักต้านะครับ เพราะว่าโปสเตอร์เนี่ยทำวันนี้แหละแต่มันแก้ไขได้อยู่หาเลือกรูปสวยๆให้พี่ลักต้าโอ้อาจารย์ดำกำลังเทศกวางอยู่ทั้งหมดตึมๆตึมๆอยู่บน <laughs> กำลังเทศกวางเอาสร้างเสริมสวยนิดจัดไปมือรับเชิญหน่อยนะรับเชิญได้ไหมหนึ่งเพลงพวกนี้หาเพลงมาร้องพวกนี้
ไม่ได้เลยค่ะ
เพลงเดียวเพลงเดียว
ไม่ได้เลยเพลงเดียวก็ไม่ได้เลยค่ะ
โอ้เพลงเดียว ถ้างั้นก็อยู่ในทีมแดนเซอร์ถ้างั้นอ่ะได้ไหมแดนเซอร์แปดร้อยชีวิตมืออื่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดดูก่อนค่ะ
แปดร้อยชีวิตมืออื่น โอเค
ค่ะ
มันต้องเล่นด้วยกันมันถึงจะสนุก
แปดร้อยชีวิตตัดสินออก
โอ้ยแปดร้อยชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปเป็นแดนเซอร์ให้เด็ดค่าตัวเท่าไหร่คะ
ใช่ได้ เอาค่าตัวก็นี่แหละรวมรวมกันนี่แหละเพราะว่าครูมิมี่จะจัดมาให้พรุ่งนี้น่ะ
ค่ะ
แปดร้อยชีวิต
ค่ะ
น่ะน้องนิดไปเต้นให้ด้วยนะพรุ่งนี้นะโอเค
ขอคิดดูก่อน ยังไม่รับปากค่ะ
เฮ้ยไม่ต้องคิดเข้าเลย
ยังไม่รับปากค่ะ
แน่แจ็คสันแล้วเอาให้มันสวยๆเนี่ยป้าดสร้างประจำตัวเนี่ยสร้างจำเปลี่ยนสร้างกันเอง
เป็นทุกอย่างให้ เป็นทุกอย่างให้ศิลปินหมดแล้ว
ย่อมผม แน่
ใช่
โอเค
ว่าแต่เขาเลยว่า เออพี่นิดช่วยนั่นหน่อยช่วยนี่หน่อยได้หมด
อ่า จัดไปลูกจัดไปเอาสวยๆสวยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันครับเพชรซาอุบราซิลเปิดป้ายพรุ่งนี้น้องอายส่งรูปให้พี่เล็กต้านะทำเป็นโปสเตอร์โอเคลูกไปจัดไปพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่แหละครับจวดฝากทีมงานในเด้อพี่น้องเอ้ย
ค่ะ